ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมปลาสวยงามนะบ้านของเพื่อนมานะอันนี้นะครับคุณเต้นะครับรุ่นน้องของผมกันเพื่อนมาก็
สวัสดีครับ
เด็กที่เดียวกันนะโอเคศิษย์เก่าราชบพิตรเหมือนกันทั้งคู่นะครับพวกเราอ่ะ มาดูครับนี่ปลาอันนี้ตู้กี่นิ้วเนี่ย120ป่ะ
120 36 36กองล่าง
อ่า ครับผม
ดำฟิลเตอร์กองล่าง
อ่าฮะ ดำฟิลเตอร์กรองล่างอย่างดีนะ ระบบของใครทำเนี่ย
แนนครับ NC
ใน NC ใช่ไหมโหสุดยอด
เต็มระบบ
เดี๋ยวดูข้างล่างหน่อย
แบบนี้
ลองเปิดสักแถบหนึ่งก็ได้ฮะ นี่โหสุดยอด NC เลยนะนี่
น้ำล้นแล้วนะ
อ่าฮะ เขาทำแบบมาตรฐานมากเลยนะโอ้สุดยอด
นี่หินดาวครับ
นี่ฮะ
ประมาณนี้
มังกรแดงตัวนี้ค่าอะไรเนี่ย
นะ อาติเจเนติก
โอ้สุดยอดอ่ะฮะ
ของ DDJ ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์
ตู้แบบอลังการมากดูปลาเมดเลยน่ารักมาก
อ้วนตับทุกตัว
อ่ะฮะ ออสการ์สั้นอะไรอย่างงี้นะ ตะกับเสือดาวก็มีโอ้อลังการ โอเคบ้านดูอีซินิดนี่ บ้านน้องเต้ก็มีอย่างนี้ใหญ่ๆอ่ะ
มีครับ
เออมีนะเดี๋ยวว่างไปถ่ายทำหน่อยไปอัปเดตปลานะ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูปลาที่ น้องเต้เสร็จล่าพิษเรา
แบ่งปันกัน
แบ่งปันกัน อ่ะนี่ฮะอันนี้อ่ะอันนี้สุดหล่อตัวนี้คืออะไร
Metallic Red
Metallic Red นะ metallic ก็จะเป็นวาวๆนะเนื้อเขาจะแดงๆชัดเจนตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับผม ใช่ ครับผมเปิดนี่ก่อน
เปิดนี่
เอาถุงออก
เอาถุงออก เอาไม่ต้องออกหมดก็ได้เห็นพอประมาณก็ได้ น้องคงไม่โดดนะเออมีตะแกรงอยู่
ไม่โดนไม่โดนไอ้นี่เชื่อง
นี่เห็นนะนี่โอ้สุดยอด
ยังไม่ได้ tanning นะ
นี่ฮะสุดยอดอ๋อแต่หัวแบบอาจจะเป็นแผลโดดมาใช่ไหมหรือเม็ดกัด
อดอาหารไป3 วันเลยดุครับไล่เพื่อน
อ๋อใช่ใช่เขาคงจะหิวอะเนะ
ไล่เพื่อนทั้งวันเลย
แต่เกล็ดวาวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูเกล็ดแป๊บนึงฮะ
งั้นต้องดูจากข้างบนเกือบข้ามนะ
โหเกือบข้ามหลังเลยฮะ
นี่เลี้ยงตู้ดำนะ นี่นะ ไปใช้อโลพัทที่10
อ่ะฮะ
ของคุณดี้
ที่10ดีอยู่แล้วแหละยังไงก็แดงเออนี่อ่านไปกี่หลอดเนี่ย
ทั้งตู้ บนข้างบน3ตู้มันกว้าง6ไอ้กว้าง30ไง
อ่าฮะ
มันต้องใช้หลอดเยอะหน่อย
อ่าฮะโหนี่สุดยอด เออมันเกือบข้ามมานะ
เกือบข้ามเลี้ยงตู้ดำ
เหลืออีกเกตสองเกต
แถวบนสุดแหละกลางๆเกตเหลือกลางๆเกต
เออกลางๆอ่ะนี่ฮะโอ้ตัวนี้สุดยอด
ถ้าอยากให้ข้ามต้องเลี้ยงตู้ขาว
นี่มีใบเซอร์ตัวนี้ไหมเนี่ย
มีครับมี
ขอชมหน่อยฮะตัวนี้หุ่นล่ำมาก อ่ะระหว่างรอใบเซอร์ไปอีกตัวหนึ่งก่อนนี่ ตัวนี้ก็ไม่ปล่อยใช่ไหม
ยังครับอันนี้เป็น metallic ultra red
โอเคฮะ
ไม่ไปเจออยู่ที่
นี่ดูใบเซลสุดยอด high quality นะนี่ โอเคเยี่ยมครับเจ๋งเลย การตีนะสายพันธุ์ แล้วก็ตู้นี้อ่ะเพื่อนมาร์ทขายมาเลยกับยังไงอธิบายหน่อยอันนี้
เป็น blue base ครับ ใบเซอร์เป็น blue base หัวทอง
บูเบส ครับ
ก็ปล่อยยกเซตเลยมังกร 1ตะเพียน3แล้วก็หงส์1
อ่าฮะ ครับ
อันนี้แค่12,000ครับ
12,000ไปได้หมดเลยนะโอ้โคตรคุ้มเลยอ่ะแค่เมดนี่ก็หลายพันนะ
ไปได้หมดเลยครับ หงสั้นนะครับ
หงสั้นด้วยเห็นป่ะ
หงสั้นแต่
เปียยาว
กินอาหารไม่ทันเพื่อนครับเลยไม่อ้วน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้ากินทันเพื่อนจะเป็นตัวนู้นครับอยู่คนเดียว
เดี๋ยวดูอีกตู้หนึ่ง นี่อยู่ตัวเดียวโหสวยเนี่ยตู้นี้ปล่อยไปครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยครับ
ยังไม่ปล่อยนะเลี้ยงเล่นอยู่นะ
ใช่
นี่
แล้วก็บูเบตเหมือนกันซื้อมาพร้อมกันวันเดียวกัน
อ่าฮะ คนรักปลาเลยเนี่ย เดี๋ยวจะมาแพ็คตัวนี้ให้
เนี่ยโชว์มีป้ายมาข้างหน้าแล้ว
<laughs> โอเคฝากท่านเต้ถือหน่อยโอเคฮะเดี๋ยวแพ็คให้
ครับ ต้องซ้อนสูงไหม
ซ้อนหน่อยก็ดีครับเพราะตู้ใหญ่อยู่อ๋ออันนี้เดี๋ยวพี่วางให้ โอเคครับอ๋อไม่แล้วคุณแม่ครับ เดี๋ยวตรงนี้ได้คุณแม่ เดี๋ยวเราฝากคุณแม่
ตู้กี่นิ้วที่บ้าน
ผม60 30 30
โอ้โอเคแค่ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็โอเค
เอามาซ้อนก่อนได้
อันนี้มัน60 30 20
มีอะไรใส่น้ำเปล่าได้ไหมไอ้นี่ได้อะ
ใช่ใช่โอเคเอามาเตรียมมาให้
เอามาเตรียมยาสูบอ่อนๆพอ
นี่อันนี้ออเนี้ยนี่กล้าครับ
ถ้าเชื่อง เดี๋ยวนี้
ตัวนี้จับได้เพราะว่าตัวนี้เอามือลูบเล่นได้อยู่
มีหลายยี่ห้อ จริงๆถ้าเชื่องไม่ต้องใส่ก็ได้ครับแต่เราใส่ไว้หน่อยกัน
แต่ว่ากัน ตอนเดินทางเดี๋ยวขี้พังไง
ใช่ใช่เดี๋ยวมันพัง
ที่หยด
เอาสักห้าก็พอ ตอนเดินทางเดี๋ยวมันตกใจเดี๋ยวมันพุ่งไง อันนี้คนหน่อย
ถุงไม่ขาดหรอกหนาอะไรนี้
นะฮะ อ่ะ
อันนั้นเดี๋ยวไว้ซ้อน
เอาออกเลยก็ได้นี่ขอบติดประมาณนี้
วางประมาณนี้ อันนี้วางนี่
แป๊บนึงนะ
อ่ะอาจารย์ตั้มเลย
ปลาใหญ่เลย
ตอนหัวเข้าไป แต่ปลาเล็กไง ปลาใหญ่ในตู้เล็กก็เหนื่อยหน่อยนะ
ตัวนี้เกรดดีนะเนี่ยเห็นป่ะเกรดสองเกรดเกรดสองเกรดแค่นั้นน่ะ
นะไม่ดื้อไม่สน
เออดี เดี๋ยวน้ำออกหน่อย
ยกไม่ไหวอะหนัก
เดี๋ยวมันหนัก ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ลดต่ำก็ไม่ดีน้อยไปไม่ดี
รั่วเปล่าพี่
โอเค อ่อนๆก็ได้ยาสูบตัวนี้เพราะว่าน้องเชื่องอยู่
เราเอาถุงดำให้นะ ไปคุมมันจะได้แบบ
น้องเชื่องอยู่นี่สวยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างบนเดี๋ยวต้องลาดไม่โดนตัวน้องเขาแม่เหนียวไหม อ่ะโอเคไม่ให้สัมผัสโดยตรงอะไรผสมยา
ผสมก็โอเคแล้วพี่ไม่ไหม้
นะฮะใช่ เพราะน้องเป็นแผลด้วยน้องแสบไง
ครับ
ไทนิ่งไปเลย
เห็นป่ะที่พี่บอกอะเหลือเกล็ดตรงกลางเห็นป่ะ
นิดเดียว
เกล็ดตรงกลางนิดเดียวแต่ข้างหน้าก็ประมาณตีไปสองอย่างเงี้ย
อืมเคาะแล้วพี่ ครับเผาเยอะแล้วพี่
เออ
มีโฟม
ถ้านับก็เกล็ดกลางนิดเดียวอ่ะเออนับไปเกล็ดกลางก็ได้ เพราะไอ้รอบๆมันกินขอบไปเยอะแล้ว
อันนี้เลี้ยงตู้ดำตลอด
บางคนจากไม่มีอะไรแล้วเผาประมาณ3-5 ปีก็ได้ผลเลยนะ
คือผมเผาแป๊บเดียวก็ตีขอบแล้วพี่
อ่าใช่ใช่บางคนแบบกรณีที่ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยยังทำได้เลย
แก้มมาตีขอบ
โอ้ตัวนี้ดีอะเนี่ย นี่สุดยอด
ตัวนี้ยังทำใจไม่ได้
อ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอัดออฟ
ออฟอยู่ข้างหลัง
อ่ะโอเค
ยกยกนะ เออ
ต้องอ่านในถุงในเลย
เยอะน้อยแค่ไหน
อ่ะพอแล้วพอแล้วโอเค
ตอนยกเข้าบ้านเนี่ยนี่ไหว
เดี๋ยวเอารถเข็นมีรถเข็น
ยกขึ้นตู้อ่ะ
อ๋อน่าจะไหวอยู่
ก็เอาน้ำออก
แต่ไปปุ๊บก็รีบกลับเลยนะไม่ต้องแวะเลย
ไม่แวะอยู่
เออแค่รีบกลับเลยอ่ะโอเคหนังยาง
ไอ้กี่เส้น เส้นอ้วนๆนี้ได้ไหม
เส้นอ้วนเลย จริงๆเจ็บนิ้วโป้งอยู่เนี่ยนิ้วโป้งมันเหมือนเล็บขบ
เขาพันไม่ค่อยเก่งนะ
มีของโฟมด้วยอ่ะแจ๋วแหววเออได้กันกระแทก
วางเลย กันมันกลิ้ง
เออกันกลิ้ง
ไปไม่ไกลเท่าไหร่
อันนี้ต้องตั้งอ่ะโอเคตั้งดีกว่า โอเค
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย อ่ะมีตัวไหนที่จะขายอีกฮะ
นะตัวนี้
เรียบร้อย
ตัวนู้นสนใจไหมแต่ต้องแพ็คเอง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน
พี่ตั้ม
<coughs> อันนี้ถุงในโอเคพอได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องไปแก้ละ
อ่ะ
อ่ะข้างหลังมีอะไรอีกฮะ
ข้างหลังเหรอหลังเลี้ยงเล่นครับนี่ไง
นี่หลังเลี้ยงเล่น
มีเต่าน่ารักพี่ตั้ม
อ่ะลองไปดูซิ
มีเต่า เต่าสีปกตินะ
อ่ะฮะ
แต่มันก็อ่อนของมันตามธรรมชาติแล้ว
โอ้สุดยอด นี่หมูบินนะ
ใช่
เออ
ฉลามหางไม่สั้นอันนี้แก๊งเสือตอ
หมูบินตัวนี้ปล่อยป่ะไม่ใช่ไหมเลี้ยงเล่น
ไม่ได้ปล่อยครับ
แนะนำเต่าหมูบินดูไงฮะอ่ะคุณมาร์กอ่ะลองดิ
หมูบินเนี่ยวิธีเลือก
ฮะ
ก็สีช่างมันดูทรงกระดอง
อ่ะ อ่ะฮะ
อย่าให้มันเหินเนี่ย ให้มันโค้งพอดี
ให้มันเรียบเสมอปิดนะ
ใช่ให้มันปิดเรียบร้อย
อ่ะฮะ
ตูดอย่าเหินแล้วก็ทรงก็ไม่ต้องเลี้ยวมากเอากลมๆหน่อย
อ่าครับ
สีก็ปกติแหละจะอ่อนจะเข้มมันก็เหมือนกันหมด
อ่าฮะ
ครับผมแค่นี้
น่ารักดีนะเออเนี่ยอยู่ตู้แบบกองดีเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่ารักดี
ในการเลือกใช่ ใช่เดี๋ยวโตขึ้นก็ย้าย
เออเอ้ยนี่ก็อยู่ได้อีกนาน แต่ตัว
มันมาโตไวตอนอยู่อ่าง
ใช่ใช่ตัวใหญ่มันก็เกินฟุตอยู่นะ
ตอนอยู่อ่างมันโตไวแล้วพอมาอยู่นี่มันก็เริ่มนิ่งๆมันไม่มีเพื่อนให้ว่ายกินไง
อ่าฮะ อ๋อ
มันกินหมูไปสองตัวแล้ว
<laughs> อ่ากินหมูอินโดใช่ไหมใช่ใช่เป็นเขากินปลาหรือว่า
ตัว 4 นิ้วอ่ะตัวใหญ่
อ่าฮะ
กินไปสองตัวก็เลยทำใจไม่ได้
อ่าน่ารักดีฮะอ่าบายบายน้องสวยดีนะอย่างเงี้ยเออดูเพลินดี อ่ะ
น่ารัก
อ่าโอเคครับอ่าฮะ
แฟนไม่ให้ปล่อย
อันนี้อะไรฮะ
แก๊งเสือตอครับ
อ่าฮะโอเคแกงเสือตอ
มีลายใหญ่ตัวที่เหลือเป็นลายเล็ก
อ่าฮะ
ลายคู่
ขุนนะกำลังปั้นนะ ด้านนี้ห่างไม่สั้นเนี่ยโห
ใช่แอบเนี่ย
แต่งตู้ดีอะเนี่ย แต่งตู้ดีอะเนี่ย
ยังเขินอยู่
อืม แต่งตู้แบบคลาสสิกมากมีโดนแดดจริงด้วยเนี่ย
เหลือลงทรายนะไม่ได้ลงทราย
อ่ะนี่อะไรเนี่ยตรงนี้
อันนี้มี มองไม่เห็นเป็นหมูอินโดตัวใหญ่ครับแล้วก็พวก L 600
อ๋อ โอเคฮะ
L 600 ตัวใหญ่
อ่าฮะ
ตอนอยู่ก็ เสือพ่นน้ำพม่า
เดี๋ยวพ่นน้ำคลาสสิกนะ
ใช่
นี่มีกองบนด้วย
ยังไม่ล้างเลยครับ
อ่าฮะ
แอบอยู่ก็ตะกลับมาดากัสการ์
อ่าฮะก็ไม่ต้อง
แอบอยู่ในนี้แหละ
ไปกวนน้องก็ได้ไม่เป็นไร นี่โอเคครับ
แล้วก็พวก silver พวกนั้น
อ่าฮะ
ปลาอะไรไม่รู้ที่มันตัวเงินเงินมีขีดดำๆตรงกลาง silver tiger ใช่ไหม
Silver Tiger หรือ Silver Scat เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น่าจะ tiger ตอนซื้อเขาบอก tiger
อ๋อโอเค
นั่น
Silver Tiger ใช่ใช่ใช่ตระกูลนอลล่าดิ
ใช่ไหม เออ
เออตระกูลนอลล่า
มันไม่โตก็เลย
อ่าฮะ
เอาเข้าตู้ใหญ่ไม่ได้
อ่าฮะ
ไม่งั้นโดนกิน
นี่อ่ะเนี่ยแนะนำนะอาหารพี่ต้นลอฟนะนี่ดี
ใช่ ให้พวกปลาก้นตู้กินทั้งหมดเลยปลาเมด
อ่า ครับ
ฉลามหางไหมตะเพียนอินโด
อ่าฮะ แล้วเต่าหมูบินกินไหม
ไม่กินครับมันจม
มันเล็กไปนะเออมันเล็กไป
ใช่มันชอบอาหารลอยครับ
ชอบอาหารลอย นี่อันนี้ให้ปลาขุนนี่แบบพวกหมูอะไรอย่างงี้นะ
ใช่หมูอินโด L 600กินไม่หมด
อ่ะโอเคแนะนำอาหารพี่ต้นลอฟเลยนะอ่ะไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ คุ้ม
นี่ใช่ใช่เพราะว่าโลกว่าเลยแน่น
ลดต้นทุนได้ดี โลกว่าครับ
อัดมาแน่นปัก
แน่นเลยครับ
โอเคฮะ
200กว่าบาทเอง
ไม่แพงถูกต้อง โอเคครับประมาณนี้นะแนะนำอาหารดี
ไอ้นี่พวกกะทิซองดำ
อ่ะ อ่ะ
ที่มันไปซื้อกระตั้มบอก
โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจปลาก็ติดต่อ คุณมาเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้โอเคนะประมาณนี้
ได้ครับได้ ขอบคุณครับ
โอเคครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย นี่เลี้ยงปลาเพลินเลยนะ
วันๆดูแต่ปลาเนี่ย
ฮะเดี๋ยวเพลินๆบ๊ายบาย